สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันจันทร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี และจังหวัดนครสวรรค์ ระหว่างวันที่ หก ถึง เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถหลังใหม่ วัดทับหลวง ตำบลทับหลวง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ สร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก โดยเป็นศูนย์กลางจัดกิจกรรมต่างๆของประชาชนตำบลทับหลวง รวมถึงการจัดตั้งกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองอำเภอบ้านไร่ปัจจุบันมีภิกษุสงฆ์จำนวนห้ารูป มีสมุคัมมา อินทวีโร เป็นเจ้าอาวาส มีพระโสพลพัฒนคุณ ทินสุทินโน เจ้าอาวาสวัดพุน้อย อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี เป็นพระอุปถาก สำหรับอุโบสถหลังใหม่นี้คณะสงฆ์ร่วมกับพุทธศาสนิกชน จัดสร้างขึ้นเพื่อทดแทนอุโบสถหลังเดิม โดยได้รับพระราชทานราชานุมัติให้ใช้แบบพระอุโบสถ วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก เขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครในการก่อสร้างซึ่งเริ่มก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นอาคารทรงไทยสูงสองชั้น โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก ผนังก่อฉาบปูนขนาดกว้าง แปด เมตร ยาว สิบแปด เมตร ชั้นบนประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลอง ขนาดหน้าตัก ห้าสิบเก้า นิ้ว ลงรักปิดทอง ส่วนชั้นล่างใช้เป็นศาลาอเนกประสงค์ในการปฏิบัติธรรมของภิกษุสงฆ์และประชาชนทั่วไป แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากนั้นทรงหล่อพระพุทธปฏิมาพระคู่บ้านคู่เมืองปางมารวิชัย ขนาดหน้าตัก สามสิบ นิ้ว เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านทับหลวง โดยจำลองจากพระพุทธรูปที่ชาวบ้านจากเมืองเวียงจันทร์ซึ่งอพยพมาตั้งถิ่นฐานบริเวณบ้านทับหลวง ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามและได้อัญเชิญพระพุทธรูปมาด้วยสององค์ คือพระพุทธรูปองค์เล็กและองค์ใหญ่ ต่อมาพระพุทธรูปองค์เล็กได้สูญหายไป คงเหลือแต่พระพุทธรูปองค์ใหญ่ปางมารวิชัยฐานสูง มีนิ้วพระหัตถ์เสมอกันแบบศิลปะล้านช้าง หน้าตักกว้างสี่นิ้ว องค์พระสูงเจ็ดนิ้ว ส่วนฐานเป็นโลหิตสำริดโลหะสำริดสูง ห้าจุดห้า นิ้ว อันเป็นที่เคารพสักการะบูชาของประชาชนในย่านนี้สืบมาจนปัจจุบัน ชาวบ้านทับหลวงจึงขนานนามว่าพระคู่บ้านคู่เมือง โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้บริจาคทรัพย์เพื่อบำรุงวัดทับหลวง เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานเข็มที่ระลึกอักษรพระนามาภิไธยสธ ต่อจากนั้นได้ทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการพัฒนาด้านต่างๆ ซึ่งได้ใช้พื้นที่ภายในวัดรอบอุโบสถจัดทำเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นแหล่งการเรียนรู้ด้านการเกษตรให้แก่ประชาชนที่สนใจอาทิการปลูกข้าว การสีข้าว การปลูกพืชผักสวนครัว การเลี้ยงปลา ตลอดจนการปรับปรุงคุณภาพน้ำด้วยกังหันน้ำชัยพัฒนา และการใช้พลังงานทดแทนจากแสงอาทิตย์ พร้อมกับนำหลักการ การมีส่วนร่วม บ้านวัดโรงเรียน มาเป็นแกนหลักในการขยายผล และส่งเสริมสู่การพัฒนาชุมชนที่ยั่งยืนต่อไป เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบเก้า นาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดศรีอุทุมพรวังเดือ อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ ทรงยกช่อฟ้าอุโบสถ ซึ่งพระครูนิทัศน์ประชานุกูล เจ้าอาวาส พร้อมคณะสงฆ์ คณะกรรมการวัด และชาวบ้าน ปรึกษาหารือการดำเนินการก่อสร้าง บูรณะขยายและยกอุโบสถ เป็นแบบสองชั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเนื่องจากอุโบสถหลังเดิมสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ตั้งอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำมีน้ำท่วมขัง มีการขยายเขตสีมารอบอุโบสถใหม่ และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในการนี้ทรงวางพวงมาลัย และทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชา พระพุทธศรีอุทุมพร ปฏิมากรรัตนมุนี พระประธานอุโบสถที่ชั้นล่าง โอกาสนี้ทอดพระเนตรประติมากรรมปูนปั้นฝาผนังอุโบสถใช้รูปแบบกรรมวิธีสมัยโบราณที่เรียกว่าปูนตำตกแต่งด้วยเครื่องเบญจรงค์ถ่ายทอดประวัติของพระครูจ้อยจันทสุวรรณโนอดีตเจ้าอาวาสรูปแรกและร่วมกับชาวบ้านดำเนินการสร้างวัดแหล่งน้ำและโรงเรียนสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีตลอดจนพัฒนาสภาพความเป็นอยู่ของชุมชนบ้านวังเดือเรื่อยมาจนชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธาหลวงพ่อจ้อย ประติมากรรมปูนปั้นฝาผนังอุโบสถยังจัดแสดงพุทธธรรมนายของพระพุทธเจ้าที่มีต่อพระสุบินนิมิตของพระเจ้าประเสนทิโกศลรวม สิบหก ข้อและการเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดนี้ของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จากนั้นทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธชินสีห์พระประธานมณฑปหอไตร แล้วทรงวางพวงมาลัยสักการะสรีระหลวงพ่อจ้อย วัดศรีอุทุมพรสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายภาคสี่สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เรียกว่าวัดวังเดือ กรมการศาสนาประกาศให้ตั้งวัดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ชื่อว่าวัดศรีอุทุมพรมีอุโบสถสองชั้นและมีพระประธานพระอุโบสถทั้งสองชั้นโดยชั้นบนมีพระพุทธสุโขทัยสุขใจเป็นพระประธานภายในวัดยังมีอาคารเสนาสนะต่างๆปัจจุบันมีภิกษุสงฆ์จำนวน สิบเจ็ด รูป เวลา สิบห้านาฬิกาแปดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ แปด จังหวัดนครสวรรค์เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถตั้งอยู่บนถนนโสกีใต้ตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองนครสวรรค์ซึ่งศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยจัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงสนับสนุนงานบริการโลหิตและเพื่อรองรับการขยายงานบริการโลหิตแบบครบวงจรในส่วนพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนล่างเป็นการเพิ่มศักยภาพงานบริการโลหิตทั้งในสถานที่และนอกสถานที่หน่วยรับบริการโลหิตสามารถตรวจคัดกรองโลหิตด้วยวิธี เอ็น เอ ที สามารถควบคุมคุณภาพโลหิตและส่วนประกอบโลหิต โดยมีพื้นที่ใช้สอย สี่พันสองร้อยยี่สิบหก ตารางเมตรประกอบด้วยอาคารสำนักงานสูง สาม ชั้นมีห้องรับบริจาคโลหิตห้องจ่ายโลหิตห้องเย็นเก็บรักษาโลหิตและส่วนประกอบโลหิตอาคารพัสดุและหอพักอาคารซ่อมบำรุงและอาคารทิ้งขยะรวม สำหรับภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ แปด จังหวัดนครสวรรค์จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพื่อเป็นศูนย์กลางการให้บริการโลหิตในภูมิภาคทำหน้าที่สนับสนุนการจัดหาโลหิตให้เพียงพอแก่ความต้องการของผู้ป่วยโดยให้บริการแก่โรงพยาบาลเครือข่ายในจังหวัดภาคเหนือตอนล่างประกอบด้วยจังหวัดนครสวรรค์กำแพงเพชรตากอุทัยธานีชัยนาทและพิจิตรครอบคลุมการให้บริการแก่ประชาชนกว่า สี่ ล้านคน สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานพระวโรกาสให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยเฝ้ากราบทูลรายงานความคืบหน้าโครงการบูรณะพระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐม วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณตำหนักทิพย์พิมานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาพระราชทานพระวโรกาสให้คุณหญิงจรัสศรีทีปิรัตน์รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายบริหารและผู้อำนวยการสำนักองค์ประธานนำนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยและคณะทำงานโครงการบูรณะพระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐมเฝ้ากราบทูลรายงานความคืบหน้าการดำเนินงานบูรณะพระราชวังสนามจันทร์ซึ่งมีพระดำริให้ดำเนินการสำรวจพื้นที่ภายในพระราชวังจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบแปดไร่เพื่อบูรณะโบราณสถานอันเป็นสมบัติของชาติ โดยกระทรวงมหาดไทยรับสนองพระดำริร่วมกับกรมโยธาธิการและผังเมืองกรมศิลปากรมหาวิทยาลัยศิลปากรและสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ดำเนินงานบูรณะพระราชวังสนามจันทร์มีกำหนดแผนเป็นสองระยะได้แก่ ระยะแรกเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนระยะที่สองเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ทั้งนี้การดำเนินงานจะเป็นการบูรณะอาคารต่างๆพร้อมกับซ่อมแซมงานสถาปัตยกรรมศิลปกรรมงานโครงสร้างและงานระบบต่างๆรวมถึงงานภูมิสถาปัตย์ ในการนี้พระราชทานพระนโยบายแก่ปลัดกระทรวงมหาดไทยและคณะทำงานเพื่อเป็นแนวทางในการเริ่มต้นการบูรณะพระราชวังสนามจันทร์
การบูรณะนี่ก็คงต้อง เลือก อาอาคาร ที่เป็นที่ประทับ
เจ้าค่ะ
ของรหกท่านก่อนนะ
เจ้าค่ะ
อันนั้นนะจะเป็นเป็น priority หลัก
เจ้าค่ะ
คือซึ่งหนู คราวที่แล้วไปนี่เขายังไม่ได้ซ่อมอะไรก็ เห็นว่าเป็น ไม้
ไม้ผุอะไร
สีขาวๆอะค่ะ
เจ้าค่ะ
แต่ว่า ก็ผุแล้ว
เจ้าค่ะ
ตอนนั้นหนูไปรับปริญญา ก็พอดีเดินผ่านนะแต่พวกเราก็เต็มที่นะคะสำหรับหนูหนูก็เต็มที่ถ้าอันนี้เสร็จเนี่ย ถือว่าเป็น accomplishment ที่ยิ่งใหญ่แล้ว ในเมื่อซ่อมเสร็จเนี่ย เราสามารถจะให้คน เข้าชมได้
สำหรับพระราชวังสนามจันทร์จัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เพื่อเป็นสถานที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยขณะดำรงพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธสยามกุฎราชกุมารได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้ดำเนินการจัดซื้อที่ดินและก่อสร้างพระราชวังในจังหวัดนครปฐมโดยหมู่พระที่นั่งและพระตำหนักต่างๆถูกออกแบบในสไตล์สถาปัตยกรรมไทยผสมผสานกับตะวันตกอย่างวิจิตรงดงาม ภายหลังจากเสร็จสิ้นเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติเป็นรัชกาลที่หกได้เสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับโดยตลอดพร้อมกับใช้เป็นสถานที่เสด็จออกว่าราชการและต้อนรับพระราชอาคันตุกะ รวมถึงเป็นฐานที่ตั้งกองบัญชาการและการฝึกซ้อมรบของ เสือป่าเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับป้องกันประเทศในยามคับขันอีกด้วย ทั้งนี้การดำเนินโครงการดังกล่าวถือเป็นการรักษาและอนุรักษ์โบราณสถานที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ปีให้กลับมางดงามดังเดิมพร้อมกับเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ทรงคุณค่าบอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวอันจะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับอนุชนชาวไทยรุ่นหลังสืบไป ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปในการพระราชทานรางวัลชนะเลิศการแข่งขันระดับประเทศ To be Number One Teen Dancercise Thailand Championship สองพันยี่สิบสอง วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยัง เอ็ม ซี ซี Hall ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์บางกะปิกรุงเทพมหานครในการพระราชทานรางวัลชนะเลิศการแข่งขันระดับประเทศ To be Number One Teen Dancercise Thailand Championship สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจัดขึ้นตามพระดำริทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเพื่อตอบโจทย์การเรียนรู้ของเยาวชนคนรุ่นใหม่ในรูปแบบ Active Tainment คือการเรียนรู้การสร้างสรีระร่างกายให้มีความแข็งแกร่งและมีสุขภาพจิตที่สดชื่นแข็งแรงทำให้เด็กและเยาวชนมีความภาคภูมิใจมีความมั่นใจรู้จักใช้เวลาอย่างมีคุณค่าสร้างความทรงจำความประทับใจที่ยาวนานเติมเต็มสิ่งที่ทำให้พวกเขาสามารถเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ การแข่งขันแบ่งเป็น สาม รุ่นตามกลุ่มอายุ คือรุ่นจูเนียร์ทีมที่ชนะเลิศรางวัลที่หนึ่งได้แก่ ทีมมิลเชคโรงเรียนอนุบาลไพรบึง ตัวแทนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระบุรี รุ่น Pre-Teenage ทีมที่ชนะเลิศได้แก่ทีมทศพรทันเดอร์ โรงเรียนทศพรวิทยา ตัวแทนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ และทีมรุ่น Teenage ทีมที่ชนะเลิศได้แก่ทีมออซัมซึ่งเป็นทีมอิสระ โดยเกณฑ์ในการตัดสินพิจารณาได้แก่ความสามัคคี ความแข็งแรง ความคิดสร้างสรรค์ อารมณ์ และความสนุกสนาน การใช้ท่าเต้นที่ทำให้เกิดผลดีต่อสุขภาพ สอดคล้องกับจังหวะดนตรี และการแต่งกายที่สวยงาม เหมาะสมกับท่าทางการเต้น ในปีนี้มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน สองร้อยยี่สิบแปด ทีม ผ่านเข้าสู่การแข่งขันระดับประเทศจำนวน สี่สิบสอง ทีม รวมเด็กและเยาวชนเข้าร่วมแข่งขัน และได้รับโอกาสการพัฒนาตนเองจากกิจกรรมนี้กว่า สามพันห้าร้อย คน
และนี่คือแชมป์ของเราในรุ่นจูเนียร์ครับ
องคมนตรีบรรยายพิเศษหัวข้อ แนวคิดหลัก คิดเกี่ยวกับความยั่งยืน แก่ศิษย์โรงเรียนพระดาบส วันนี้ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษามูลนิธิพระดาบสแห่งใหม่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิพระดาบส บรรยายพิเศษในหัวข้อ หลักคิดเกี่ยวกับความยั่งยืน โดยมีพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีในฐานะกรรมการ และเลขาธิการมูลนิธิพระดาบส พร้อมด้วยคณะผู้บริหารมูลนิธิ คณะครู เจ้าหน้าที่ และศิษย์โรงเรียนพระดาบส ร่วมรับฟัง โดยบรรยายเรื่องต่างๆอาทิ ปัจจัยหลักที่สร้างลักษณะเฉพาะให้แก่ชนชาติหรือประเทศชาติให้เกิดความยั่งยืน คือประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตของผู้คน ให้น้อมนำแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่มีพระราชประสงค์ให้เด็กและเยาวชน มีทัศนคติที่ถูกต้องบ้านเมืองมีคุณธรรม มีอาชีพสุจริต และเป็นพลเมืองดี ซึ่งเป็นหลักคิดและแนวปฏิบัติเพื่อความยั่งยืน ไปประยุกต์ใช้ในการดำรงอยู่และปฏิบัติตน โรงเรียนพระดาบส เป็นโรงเรียนที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มีพระราชดำริให้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เพื่อเป็นสถานที่ฝึกอบรมให้ความรู้ ทักษะวิชาชีพ และทักษะชีวิตแก่ผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา แต่มีความมุ่งมั่นตั้งใจแสวงหาความรู้ เพื่อนำไปประกอบอาชีพเลี้ยงตนเอง เลี้ยงครอบครัว ปัจจุบันเป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติ ปัจจุบันเปิดสอนวิชาชีพระดับประกาศนียบัตรพระดาบสหลักสูตร หนึ่ง ปี ใน แปด สาขาวิชาชีพ ได้แก่ ช่างไฟฟ้า ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ช่างยนต์ การเกษตรพอเพียง ช่างซ่อมบำรุง เคหะบริบาล ช่างไม้เครื่องเรือน และช่างเชื่อม มีผู้สำเร็จการศึกษาแล้วมากกว่า สองพันแปดร้อย คน สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนจากการระบาดของโรคสุกรในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน วันนี้ที่หอประชุมเสรีพิทักษ์สหกรณ์ออมทรัพย์ครูแม่ฮ่องสอนจำกัดอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนจังหวัดแม่ฮ่องสอนสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวนร้อยชุดไปมอบแก่เกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนจากการระบาดของโรคสุกรในพื้นที่เจ็ดอำเภอของจังหวัดแม่ฮ่องสอนประกอบด้วยอำเภอปายสิบรายเมืองแม่ฮ่องสอนสามสิบห้ารายปางมะผ้าสิบรายขุนยวมสิบรายแม่ลาน้อยห้ารายแม่เสรียงยี่สิบรายและศพเมยสิบรายโดยมีนายเชษฐาโมสิกรักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นผู้แทนรับมอบ จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรขึ้นทะเบียนกับสำนักงานปศุสัตว์จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ คนรวมสุกรจำนวน หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบเก้า ตัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเกษตรกรได้รับผลกระทบ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คน จำนวนสุกรถูกทำลาย สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ตัว สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดได้ติดตามและเฝ้าระวังโรคอย่างเข้มงวด ปัจจุบันสามารถควบคุมโรคสุกรให้อยู่ในสภาวะปกติแล้ว จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณพินทากร สวัสดีค่ะ